วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูจากยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เกินหมื่นมาหลายวันติดกันแล้ว และจำนวนผู้ตายก็อยู่ในระดับหลายสิบ หรือว่าเป็นร้อย ที่กล่าวมานี้ ไม่ได้ตั้งใจจะดิสเครดิตรัฐบาล แต่จะเล่าเรื่องแปลกให้ฟัง ก็คือมีพี่น้องอิสลามที่สงขลา ต้องไปฝังศพผู้ตาย โดยธรรมเนียมของพี่น้องอิสลามก็คือ ถ้าหากว่ามีคนตายต้องฝังก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ก็ไม่ทราบว่าผู้ตายตายก่อนอายุ และน่าจะสร้างบุญเอาไว้มาก ก็เลยไม่ได้ไปไหน พอเพื่อนไปฝัง ก็เลยตามเพื่อนกลับบ้าน มีการรบกวนประการต่างๆ ก็คือคงพยายามจะแสดงให้เพื่อนรู้ ว่ามา ด้วยความกลัว ก็เลยไปหาเพื่อนคนไทย ถามว่ามีอะไรที่ไล่ผีหรือกันผีได้บ้าง เพื่อนคนไทยก็เลยให้ยืมมีดลูกพราหมณ์พรหมพิทักษ์ไป ปรากฏว่าผู้ตายหายจ้อยไปเลย ก็เลยโดนเพื่อนยึดมีดไป โดยที่บอกว่าเอาผ้าพันด้ามไว้ ถามว่าทำไมต้องเอาผ้าพันด้ามไว้ บอกว่าเป็นรูปเคารพของศาสนาอื่น อยากได้มีดไว้ใช้งานเพราะเห็นอานุภาพ แต่ขอเอาผ้าพันด้ามไว้ เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรตัวเองก็ควักกระเป๋ามาบูชาจากเว็บวัดท่าขนุนไปอีกหนึ่งเล่ม โยมเล่าให้ฟังอาตมาภาพก็ขำๆอยู่ แต่ว่าพี่น้องอิสลามที่ใช้ วัตถุมงคลมีเยอะมาก สมัยที่ช่วงเป็นวัยรุ่น อยู่ที่ ซอย มลวันสอง ปัจจุบันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นซอยอ่อนนุชหกสิบหก จะมีเพื่อนอิสลาม เป็นจำนวนมาก เพราะว่ามีบ้านไทยพุทธอยู่แค่สองหลัง ก็คือบ้านของพี่ชายอาตมา กับบ้านนาวาเอกจุลินทร์ นอกนั้นเป็นอิสลามทั้งหมด ปรากฏว่าเพื่อนวัยรุ่นอิสลามด้วยกันชวนไปกราบหลวงปู่เมฆที่วัดลำกระดาน ไปขอปลัดขิกหลวงปู่เมฆ เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะปลัดขิกหลวงปู่เมฆนั้นขลังมากในเรื่องป้องกันสัตว์มีพิษ พื้นที่แถวนั้นยังเป็นท้องไร่ท้องนา แม้แต่บ้านที่สร้างอยู่ของพี่ชายอาตมา ก็เกิดจากการไปซื้อท้องร่องสวน ที่เป็นสวนมะพร้าวสวนผลไม้ ของพี่น้องอิสลามมาและทำการถมที่เพื่อสร้างบ้าน งูเห่าเยอะมาก ไหนว่าเป็นเช่นนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่เมฆวัดลำกระดาน ป้องกันงูเห่าชนิดที่เรียกว่าเดินเตะปากงูก็ไม่กล้าฉก เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก ในเมื่อพี่น้องอิสลามเห็นอานุภาพตรงนี้ แล้วประกอบกับว่าไม่ใช่รูปพระในพุทธศาสนาก็เลยไปขอหลวงปู่เมฆกันเป็นว่าเล่น ในซอยที่อาตมาภาพอยู่นี่ พูดง่ายๆว่าพี่น้องอิสลามพกวัตถุมงคลหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานกันแทบทุกบ้าน ส่วนทางด้านกรุงเก่าคือพระนครศรีอยุธยา พี่น้องอิสลามแถวคลองตะเคียน ซึ่งเป็นหมู่บ้านอิสลามเก่าแก่ พกตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชกันทุกบ้าน ดังนั้นในเรื่องของการใช้วัตถุมงคล ต้องบอกว่าบุคคลที่ฉลาด เขาจะ เลือก ว่าสิ่งใดที่เหมาะสมกับตนเอง อย่างร้อยตรีนทีธนุวงศ์ หรือพวกที่เราเรียกแบบคุ้นเคยว่าไอ้บัง พกแก้วมณีรัตนะหลวงพ่อวัดท่าซุง ว่าอย่างอื่นเป็นรูปพระสงฆ์เป็นรูปพระพุทธ เจ้าบังบอกว่าพกเข้าบ้านไม่ได้ ก็เลือกพกแก้วมณีรัตนะเป็นปกติ เพราะว่าเห็นอานุภาพวัตถุมงคลหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดท่าซุงเนื่องจากว่าตนเองเป็นทหารอยู่ แคล้วคลาดปลอดภัยจากการปะทะกับข้าศึกมาหลายต่อหลายครั้ง แม้แต่อาตมาภาพเองตอนอยู่ชายแดนนั้นโดนอาวุธหนักอาวุธเบาเท่าไรก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาทำให้ชอบวัตถุมงคลหลวงพ่อวัดท่าซุงมาก ชอบตรงที่ยิงออก แต่ยิงเท่าไหร่ไม่ถูก แล้วหลวงพ่อวัดท่าซุงนั่นก็ให้เคล็ดลับไว้ว่าถ้าใช้วัตถุมงคลของท่านแล้วตกอยู่ในวงล้อมข้าศึก เสียงปืนด้านไหนแน่นที่สุดให้ฝ่าออกด้านนั้น หลวงพ่อท่านไม่ชอบลูกศิษย์ขี้ขลาด ก็เลยสั่งไว้แบบนั้น อาตมาภาพทำตามไม่เคยมีอะไรมาแผ่วผ่านได้เลย แล้วที่ชอบตรงยิงออกเพราะว่าเสียงดัง มันสะใจพิลึก ได้ยินเสียงปืนนี่แทบจะวิ่งสวนไปเดี๋ยวนั้นเลย ในเมื่อเป็นเช่นนั้น การที่พี่น้องอิสลามบูชามีดลูกพราหมณ์ไป แล้วเป็นลูกพราหมณ์พรหมพิทักษ์ อาตมาภาพก็เลยแนะนำบอกว่าเอามีดลูกพราหมณ์จันเพ็ญไปแลกคืนมา เพราะว่ามีดลูกพราหมณ์จันเพ็ญด้ามเป็นไม้คลึงปกติ ไม่ได้แกะเป็นรูป ท้าวสามบดีพรหม ตัวเราเองก็ใช้มีดลูกพราหมณ์พรหมพิทักษ์ต่อไปนะสำคัญตรงที่ว่าเพื่อนมันยอมแลกไหม เพราะว่าเขาใช้เล่มนั้นแล้วได้ผล ในเรื่องของวัตถุมงคลเป็นเรื่องแปลก ต่อให้รุ่นเดียวกัน วัดเดียวกัน แต่เขาใช้ชุดไหนได้ผลจะเลือกแต่วัตถุมงคลชนิดนั้น แบบเดียวกับน้องเล็ก แขวนสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงไปโดนกระทิงขวิดมา ปรากฏว่าไม่เป็นอะไร เป็นรอยช้ำๆแค่ประมาณเหรียญสิบบาทตรงปลายเขามันตักเข้าไปเท่านั้น เล่นนะพวกตชดอยากได้กันชนิดน้ำลายหก เพราะปกติกระทิงนี่ขวิดต้นไม้ขนาดขาอ่อนเรายังขาดสะบั้นเลยว่าแต่ตัวคน จนกระทั่งเพื่อนกันเขาสรุปว่าผู้หญิงแก่ง่ายตายยาก แล้วทุกคนก็จะเอาสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงรุ่นนั้นโดยเฉพาะองค์นั้น ซึ่งเป็นตายเจ้าของก็ไม่ยอมให้อยู่แล้ว แต่ว่าอาตมาภาพอยากจะแนะนำว่าถ้าจะกันผีกันจริงๆ รูปหรือเหรียญท้าวเวสสุวรรณหรือว่าผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณเหมาะสมที่สุด เพราะว่านั่นก็คือจอมผีเลย นามหนึ่งของท่านก็คือภูตบดีเจ้านายแห่งผีทั้งปวง บางคนอาจจะสงสัยว่าอาตมาภาพไปพุน้ำร้อนดึกๆดื่นๆไม่กลัวผีมั้ง บางทีเดินเดินอยู่แมวดำก็วิ่งพรวดเข้าไปในห้องส่งของพระอาตมาก็เดินตามก็เตะมันออก ไม่จะไปกลัวอะไรในเมื่อเรามากับจอมผีซะเอง เพียงแต่ว่าพวกเราจะมีความมั่นใจขนาดนั้นหรือเปล่า เรื่องของวัตถุมงคลสำคัญตรงความมั่นใจและความศรัทธาของเรา เพราะว่าวัตถุมงคลนั้นเป็นเครื่องส่ง ส่งพลังงานอยู่ตลอดเวลา สำคัญตรงใจของเราที่เป็นเครื่องรับ ว่าจะรับได้เท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเช้ามืดที่ไป แช่น้ำพุร้อน ปรากฏว่าจากภาพพระปกติก็คือหลวงพ่อสุขโตที่ระยะหลังติดหูติดตาอยู่ตลอด กลายเป็นภาพพระไพรีพินาศขึ้นมา ก็ได้แต่ระวังตัว ว่าน่าจะมีใคร เกิดความรักความเมตตาจะส่งอะไรมาให้อีกแล้ว เราว่าพรุ่งนี้คือวันอังคาร วันอังคารกับวันเสาร์พวกหมอไสยศาสตร์ มักจะ ทำพวก ของอาถรรพ์ต่างๆแล้วก็ปล่อยไป เพราะว่าเป็นวันแรงวันแข็ง ทำแล้วก็จะมีผลมาก แต่ว่าสำหรับคนอื่นก็อาจจะมีผลถ้าอาตมาภาพแล้วไม่มีผล ดีไม่ดีตัวเองก็เจ็บก็ตายไปตามระเบียบ เพราะว่าโดยพื้นฐานดวงเอง อาตมาภาพก็ ดวงเป็นอริ อริเป็นมรณะ ก็คือใครตั้งตัวเป็นศัตรูมันก็ตายเองเราไม่ต้องไปทำอะไร ประการที่สองก็คือกำลังสมาธิสูง ซึ่งถ้าหากว่าคนทำกำลังสมาธิสูงไม่เท่า มันก็เหมือนกับเด็กมาเกาคันให้เท่านั้น ประการที่สามก็คือบารมีของพระของพรหมของเทวดาของครูบาอาจารย์ที่ท่านสงเคราะห์อยู่ มันก็เลยทำให้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล แต่ว่าในเมื่อ อยู่ๆภาพพระ ที่เราจับอย่างหนึ่ง คำภาวนาที่เราภาวนาอย่าง ถ้าอยู่ๆเปลี่ยนเองกระทันหันนี่ต้องระวัง เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่เหมาะไม่สมเกิดขึ้น ให้เราตั้งหน้าตั้งตาระมัดระวังเกาะภาพพระและคำภาวนาให้เป็นปกติ ไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะเสียท่าแก่คนอื่นเขาได้ เพราะว่าเรื่องของไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์นั้น เหมือนอย่างกับเหรียญเดียวที่เป็นสองหน้า หลวงพ่อวัดท่าซุงเปรียบว่าเหมือนน้ำกับปลา น้ำไปถึงไหนปลาก็ไปถึงนั่น เพราะว่าพุทธะแปลว่าตื่น ไสยะแปลว่าหลับ เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ถ้าหากเรามีสติ อาราธนาวัตถุมงคลหรือกำหนดภาพพระครอบตัวของเราไว้ ภาวนาอย่าให้สติขาดลง ก็จะเป็นอันตรายได้น้อยมาก เพราะว่าไสยศาสตร์เหมือนกับไฟกองใหญ่ เราป้องกันแค่เปลวไฟไม่ให้เผาไหม้ทำอันตรายเราได้แต่ความร้อนก็มีมาถึงเหมือนกัน แล้วบางท่านที่เก่งมากๆ อย่างที่อาตมาภาพไปโดนที่วัดหนองบัว ประเทศพม่า มันรู้สึกเหมือนกับฟ้าผ่าใส่หัวเลย ขาดสติไปประมาณสองวินาที เมื่อตั้งสติจับภาพพระได้ใหม่ ก็กระซิบบอกกับพระครูน้อย ว่าให้สังเกตดู ว่ามีใครอยู่ๆเดี้ยงไปหรือเปล่า ถ้ามีก็ใช่เลย ไอ้คนทำนั่นแหละ ปรากฏว่าพระครูน้อยหายไปไม่กี่นาทีวิ่งเลิกลักมา หลวงพ่อครับได้ตัวแล้ว พวกเรากันเองครับเล่นกันเอง เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าขนาดเล่นทีเผลอยังทำอะไรไม่สำเร็จ แต่ตรงจุดนั้นที่อาตมาภาพรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็คือสติขาดไปประมาณสองวินาที เนื่องจากว่าอยู่ๆเหมือนโดนฟ้าผ่าใส่หัว ตั้งหลักไม่ทันว่ามันคืออะไร ก็ถ้าขนาดอาตมาภาพยังสติขาดไปสองวินาที เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องคูณไปกี่เท่า ในช่วงนั้นอาจจะเป็นโอกาสที่เปิดให้เขาทำอันตรายแก่เราได้ ดังนั้นท่านทั้งหลายที่พกวัตถุมงคลอยู่นะ ก็ให้อาราธนาไว้ทุกวัน ตัวเราเผลอขาดสติได้ แต่ว่าพรหมหรือเทวดาที่ท่านรักษาวัตถุมงคลท่านไม่เผลอ ท่านสามารถที่จะระมัดระวังป้องกันแทนเราได้ แต่ถ้าหากว่าไม่อาราธนา ก็อาจจะเจอสภาพเดียวกับอาตมาภาพเอง ก็คือผีมันนั่งทับหน้าอก แล้ววัตถุมงคลก็ใส่ไว้ในกระเป๋าอังสะที่หน้าอก เมื่อดิ้นหลุดออกมาได้มีโอกาสเรียนถามหลวงพ่อฤาษีว่า ผมพกวัตถุมงคลอยู่ในกระเป๋าอังสะทำไมผีมันนั่งทับได้ หลวงพ่อท่านถามว่าแกได้อาราธนาหรือเปล่า กราบเรียนท่านว่าเปล่าครับ ท่านบอกว่าสมน้ำหน้ามึง เพราะฉะนั้นอย่าให้เจอลักษณะแบบนี้ก็แล้วกัน วันนี้เมื่อมีเรื่องแปลกๆเข้ามาก็เลยนำมาเล่าคลายเครียดสำหรับพวกเรา บางทีอาจจะฟังในเรื่องของธรรมะติดๆกันมาหลายวันยังย่อยไม่หมด วันนี้ก็เอาแค่เรื่องเบาๆก็แล้วกัน ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้